โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เด็กใครอ่ะ
เด็กเวน
ปิ่นชอบเด็ก
เด็กคนนี้ไหม
ใครอ่ะ
ชื่อน้องปาล์มอ่ะ
สวัสดีค่ะ
กูขอเงิน
น้องปาล์ม
กูได้มา200,000
น้องปาล์ม น้องปาล์มลูก
ลูกพี่ปิ่นเหรอคะ
ไม่ใช่
เราเป็นเพศที่ไม่ได้รับโอกาสพี่มอบโอกาสให้หนูได้ไหม
ลูกนิสัยเลวแบบนี้
ซ่อมรถ
น้องปาล์มพูดเร็ว พูดไม่ได้หรอ
ไล่บุยปะ
อยากฟังเสียงเนี่ย
ไล่บุย
พูด
เครียดเลย
พูด
ชื่ออะไร ขอดูบัตรหน่อย
ไล่บุยเหรอ
มึงเอาดิ
หนูขอดูบัตรหน่อย
ปาล์มอย่าเป็นงี้ปาล์มพูดเร็วปาล์มเป็นไรเนี่ย
ตัวมึงพูดกูบอกให้มึงพูดกูรู้มึงพูดได้
หมายว่าเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเกล
เขาจะอัดฉีดมึงอะแบม
กูรู้มึงพูดได้มึงพูด
เชี่ยขู่เด็ก โคตรชั่วทำร้ายเด็ก
พี่ไม่ทำร้ายเด็กหรอกนะพี่ออกจะเป็นคนรักเด็ก
เร็ว ไม่พูดล่ะ
พูดหน่อย
กูรู้ว่ามึงพูดได้ถ้ามึงพูดกูจะจับมึงท้องโดอีเด็กขี้
แบมทำไมพูดจาเลวอย่างนี้
อยากมึงพูด
เร็ว ฮัลโหล
ชื่ออะไรนะ นิว
ชื่อปามี่
ปามี่
ใช่ปามี่
อุ้ยรองเท้าวันนี้มันขายอยู่ปะ
เอ้า
ต้อง ค้นหา
โพสฝากซื้อหน่อยสี่อันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้สายลุงสวย
ซื้อมา650,000
ไอ้ก้อนเมฆอะสวยกว่าอีกเนี่ยอันเนี้ย
ไม่เอาจ้า
ขาย OC มาล่ะเดี๋ยวซื้อ
ขาย10,000
คู่เท่าไหร่อ่ะพี่ไปอันนั้นอ่ะ
พี่ซื้อมา650,000
มันกระตุยทั้งตัวเลยอ่ะ ฉันขาดกระตุย
เป็นตุยก่อน
ตุยไงเกม
ไม่มีกามีแต่ตุย
ตุย
พี่คิดไปหาหนุ่มกันเถอะเราไปจีบหนุ่มกันดีกว่าพี่โดนทิ้งแล้วใช่ไหมคนนั้น
หลอดรู้ก็หลอดเสียใจนะเกลถ้าหลอดรู้อ่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมล่ะ
หลอดเสียใจนะเกล
เราก็แบ่งเวลาไงทำไม
แล้วหลอดไปไหนตอนเนี้ย
24 ชั่วโมงสิ
หลอดแล้วหลอดไปไหนฉันบอกแล้วนะว่าคนที่ฉันพวกฉันชอบสเปคของฉันกับมิเกลเหมือนกันคือคนที่สามารถตายแทนฉันได้ต้องอยู่กับฉันตลอดเวลา
เกลขอเอ้ยไปขอข้าวหน่อย
ใช่ต้องอยู่กับฉันถ้าเขาจะกินข้าวทีละคำเขาต้องนึกถึงใช่เขาต้องนึกถึงหน้าฉันตลอดเวลา หายใจเข้าออกเป็นฉัน
คนไปไหนล่ะสายสี่อ่ะ
เขาตีทุกวัน
ดีใจปะ
อ้าวเขาเป็นนักรบแฟนฉันเป็นนักรบมาเฟียสเปน
แต่เขาก็อยู่กับมึงไม่ได้
ใช่แล้วยังไง
มันก็ไม่ตรงสเปคมึง
ฉันก็เล็กฉันก็ขันต่อ
ไปเล่นคนอื่นดีกว่า
ถูก
เทรดรถยังไง
อยู่กับเรา24 ชั่วโมง
เทรดรถต้องไปเทรดที่สภา
NPC
อ๋องั้นต้อง
ซื้อบัตรเทรดด้วยนะ
ฉันช็อกอยู่แล้ว
ไปพี่คิดพี่แมมไปหาหนุ่มใหม่กันเถอะ
อีก4 นาทีฉันจะหายไป
หายไปทำไม
ฉันจะไปสถานที่ที่หนึ่ง ใช่หมดเวลาของฉันแล้ว
เทรดรถ
เธอเคยเห็นไอ้นี่ไหมไอ้พระอาทิตย์ในเทเลทับบี้อ่ะ ที่บอกว่าหมดเวลาสนุกแล้ว
หมดเวลาสนุก
ไม่เล่นร้านหญิงเล่นร้านหญิงอีกร้านหนึ่งอีก8 นาที อีกประมาณ13 นาที13 นาที
เล่นหน่อยเธอเป็นอะไร
เล่นดีนะยังไม่ได้
เป็นอะไรหรอ
ไม่ได้คุยกับใครเลยทุกวันนี้คุยแต่พวกมึงเนี่ย
ฉันมีผู้ชายในสต็อกทั้งหมด18 คนค่ะ
เกลที่บอกคนมาจีบนี่ใครมาจีบอ่ะ
แบ่งบ้างสิ
ฉันจะแบ่งเธอได้ยังไง
เป็น10 อันอะ
ผู้ชายของฉันคือคนของฉัน
เฉาเอ๊ะเก๊กฮวยไง
เก๊กฮวย
ชื่อผิดอ่ะ
อะไรวะ
เหมือนมันพูดของมันคนเดียวรู้
แล้วก็ขำคนเดียว
ก็ที่น้องแนวบอกว่าเขาชื่อแก๊กฮวยเดี๋ยวไปอ่านชื่อเขาเป็นกาก
เกลฟังนะการที่เรามาแลนตรงเนี้ยมันจะได้แค่ประชาชนเว้ย ไปเอาคนแก๊งใหญ่ๆแล้วคุยกับเขาสองคนเป็น
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
มาลง
ตามแลน ฟังไปตามแลนแล้วก็ไปเอาแก๊งใหญ่ๆแล้วก็จีบเขาสองคนที่เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วให้เขาปกปิดกันสองคนเราจะได้ดูมีลูกเล่น ขอโทษค่ะ เข้าใจไหมเข้าใจที่จะสื่อไหม
ฮัลโหลตู้
ให้เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ให้เขาแบบปกปิดความในใจอะไว้ในใต้แว่นเลแบนสีดำ
ใช่จ้า
เหมือนแบบอุ๊ยกูกินคนนี้แล้วแล้วกูกินเพื่อนเขาต่อ
พี่หาให้หน่อยได้ไหม
ใครอ่ะ
ก็หนุ่มไง นี่ไง
เพื่อนใครว่างมาแลนเลย
ดูก่อนเขาใส่ข้อมือป่ะ
ใส่ไม่ใส่ก็เอาไปก่อน
บ้าเขามีเมียแล้ว
แล้วยังไง
มันอยู่ข้างไอเนี่ยเลย NPC เข้าไปแล้วมันจะเป็น
เกลเราเป็นบ้านเล็กได้ถ้าเขารวย
ฟังนะ ถ้าสมมติว่าเขารวยระดับอ่ะ เราก็เป็นบ้านหลังที่สองได้ บิวอิน
จะถึงละ
ถูกไหม
ก็เร็วเลยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเมียมันแก่หนักขนาดนั้นน่ะ มันก็ต้องมีเมียน้อยสิ ความสร้างความสนุกสนาน ถูกต้องหรือเปล่า ชีวิตมันต้องมีลูกเล่นมันต้องไปใส่รุ้งเจ็ดสีม่วงคันน้ำเขียวเหลืองแสดแดง เธอจะรออะไรอยู่ล่ะลงไปสินี่ไงลงไปสิ
ทิ้งกันลงก็ทิ้งกันเลย
นี่ค่ะหนูมาหาผัวให้น้องค่ะน้องชื่อมิเกล
ไม่มีเวลาก็เห็นอยู่ เดี๋ยวอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวมา
เกลลงไปดี
ฮัลโหล หวานใจ
พี่แบมพูดอย่างนั้นไม่ได้
ทำเป็นแอป
พี่แบมพูดอย่างนี้ไม่ได้ ซึ่งมันไม่ได้จริงๆแบมมันดูไร้มารยาท พูดใหม่
ค่ะ
อุ้ยกดแรงมากแสดงว่าเอาจริง
พี่
เขาลง
ว่าเราต้องไป
เขาลงน้ำหนัก
ที่นั่นน่ะพนันน่ะพนันน่ะ
โอ้ยฉันไม่ชอบผัวเล่นพนันหรอกนะสารเลว
เหมือนกันน่ะหนูเกลียด
อืม
สวัสดีค่ะ
ขอโทษค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ชื่ออะไร
เป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวขอโทษนะครับมีมิเกลอยู่ครับ
อะไรนะ
มีมิเกลอยู่ครับ
นี่ไง
อาโลน้องเค้กน้องเค้ก น้องเค้กจำผีได้ไหมน้อง
จำได้
ผีไรน้องผีไรน้อง
พี่บ่าวหัวเขียวเขียวป่ะ
โอ้
หัวเขียวได้ล่ะผีไข่นุ้ยนี่วะน้อง
ผี
จำได้ไหมน้อง ผีไข่นุ้ยนี่จำได้ไหมน้อง
ได้วะ
เขาคุยอะไรกัน เล่นร้านไง
ผีรัดป่ะ
หลาดนี่ลาวโฟคิงดูดองดูน้องเค้กดู
เฮ้ย
จบแล้ววันนี้จบแล้วเทคโนจบแล้ว
ว้าย
อีเกลแอบไปเล่นโป๊ก
มี5-6 คนอ่ะพี่ตั้งที่รอเลย พี่เร็วพี่4 คนกลับไปไลน์ได้ปาไหม
ไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปเล่น
อีตันอีเกลแอบไปเล่นโป๊กจริง
เขาไปด้วยได้ไหม
ผู้ชาย
ไปด้วยได้ไหมคะ พี่ไปไหนกันน่ะ พี่ไปไหนกันก่อน
ไปเล่นลานน้อง
ดูชื่อว่า
ไปเล่น
ได้ดูชื่อ
ใช่งัดลานงัดลานน้อง
ได้ดูชื่อ
ร้านไหนอ่ะหนูจะไปด้วยเนี่ย
นะ
แก๊งอะไรเนี่ยเจ็ดโหดเหรอ
ครับครับ
อะไรหดนะ
เจ็ดโหดไง
ไม่หดไม่หดน้อง
มีคนโสดไหมคะ
มีเต็มเลยน้อง
รอโสดโสด
พี่ก็รอกันน้อง
รวยรวย
พี่จนเนาะ
บอกแล้วมันหยุดไหมล่ะ
แล้วเนี่ยกำลังหาเนื้อคู่อยู่ค่ะ
เนื้อคู่
ผู้ชายทำได้
ย่างอะน้องหิวไหม
ไม่มีเลยเหรอที่เนี่ย
โอ้
แก๊ง
ยำเลยครับ
นี้มีบ้างไหมอ่ะ
น้องเขามีคนถามว่าใครยังโสดๆมั่งวะรวยรวยเขาว่า
เออพี่บ่าวถามให้หน่อย
แบ็คกลับมาหน่อยดิแบ็ค
ขอสามคนนะสามคนเผื่อเพื่อนหนูด้วยน่ะ
พี่ไปเจอน้องพี่ไปเจอน้องมิเกลอยู่ณช่วงเวลาไหน
เฮ้ยผมไม่เจอมิเกลผมเจอน้องเค้ก
เออน้องเค้กเจอน้องเค้กที่เวลาณเวลาไหน
โฟคิงครับโฟคิง
เวลาไหนคะเวลาไหน กี่โมงนะคะ
หลายปีแล้ว
นานจัดนะเนี่ย
อ๋อ
สมัยซาเวทเนาะ
อ๋อน้อง
รู้จักไหมอ่ะ
รู้จักค่ะแต่ว่าเกิดไม่ทัน
ยำกับวันนั้น จบแล้ววันนี้จบแล้ว ลืมเลยล่ะน้องเค้กลืมเลยล่ะลืมแล้วไหมนะ
ไม่ลืมอุ้ยชิบหายแล้วเขาอุ้ม
อย่าออกตาน้อง
เขาอุ้มใครมา
ว่า
ไม่ลืมลืมผือนี่
ลืมเพลนี้
โคตร community
ฟังไม่ออก
ลืมไปนี่แก๊สโซลีนว่าไป
เขาคุยกันรู้เรื่องสองคนเนาะ
ครับขอรถขึ้นหน่อยได้ไหม
ไปละ
คุยกันแค่เขาสองคนเลยไป
ลืมไปนี่แก๊สโซลีนว่าไป
ยังมีเลยเหรอ
มีน้องมี
อุ้ย
เรื่องเฮียอะไรกันครับ
เลยนี่
มีเรื่องเฮียอะไรกันครับ
เต็มบบ
รุ่นใหญ่ว่าน้อง
ไปมา
โดนหมัดระเบิดเด้อ
ตัวเดือด
แบ็คกลับมาดิน้องแบ็ค
พี่เบ้าไหนอ่ะไหน
เดี๋ยวเรียกมาอยู่นี่เรียกมาอยู่นี่ตามคนอะได้
ขอโทษครับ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 
ตัวเดือดชะตาเท้าร
อจักเดี๋ยวใจนะน้อง
ไหนๆยกรถให้ดูหน่อยดิ
อีเจ๊มันยกจริงนะมึงไปทำ
เฮ้ยนม
เดี๋ยวแม่งก้อนหน้าแฮนด์หมัดระเบิดใส่
คุยกับใครอ่ะ
เองแบกใครเนี่ยไว้หลังเต็มตัวเลยเนี่ย
ซิบ
ผมเหรอ
ว่า
ใช่
อ๋ออันนี้
ไหนไม่เร็ว
เฮ้ย
นี่คนนี้
งานเฮมอะไรหรือเปล่า
สามคนเลยเอาเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
งานเฮมอะไรเนี่ย
มาแล้วครบแล้วเนี่ยสามคน
อะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไรเนี่ยพี่
หรือว่างานทึม
เขาขอหนุ่มสามคนหน่อยเขาว่าเนาะ
เอาไปไหนเนี่ยเอากูไปไหนเนี่ย
มึงมาคุยกับเขาได้เนาะ
หนูมาแล้วเนี่ย
เอากูไปไหนเนี่ย
เนี่ยถามคุยเนี่ยคุยกับเขาเนี่ยเขาขอหนุ่มสามคน
คุยกับใคร
เขาขอหนุ่มสามคนมาคุยกับเขาดินะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงหนูเอง
ในรถ
ด้วยอ่ะขอคุยด้วยได้ไหม
เนี่ยเพื่อนหนูอยากคุย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแบ็คครับชื่อแบ็ค
แบ็คอะไรนะแบ็คอะไรนะ
ชอบอ่ะ
น้อง
พี่มิเกล
ชอบใครเหรอครับ
ชอบแบ็ค
รู้จักเขาเมื่อกี้ชอบเขาแล้ว
เฮ้ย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 
พี่แบ๊กชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
โอ้ยกู
เฮ้ย
อยู่ด้วยแล้วสบายใจครับแค่นั้นเลยครับ
โอ้โหกับพี่แบบนี้น่าจะสบายใจมาก
อะไรพี่แบมทำไมทำงี้อ่ะ พี่แบมทำไมทำงี้อ่ะ
เสื้อถอดเสื้อที่มันเล็กไหนวะ
เอาผมงี้ใช่ปะ
กูเบื่อ
เราอยากทำงี้แล้วแต่เลย
พี่แบม
กูชอบบัตรมาก ที่สุดการแสดงเป็นเลิศ
เดี๋ยวไปเจอครับเดี๋ยวผมไปเล่นร้านก่อนครับ
เจอเรา
อยากเจอบ่อย
ทำไมแบกเอาแบมเราไม่เอาเราอ่ะ
เขาบอกไปเจอที่ร้านพี่
ไปน้องเค้กเจอกันน้องเจอกันน้อง
เล่นเบอร์อะเบอร์มาคน
ไอ้อย่า
พี่บ้าวเอาเบอร์
ติดต่อไหมล่ะน้องติดต่อไหมล่ะน้องเอ้ย
ใครอยู่ไหนวะ
ไปก่อน
เบอร์
เบอร์อะไรวะ
เบอร์พี่เอาพี่เบอร์พี่เลยพี่เร็วไปละ
เบอร์อะไรวะ24049
24049อุ้ยกูเก่งอ่ะ มึง
แล้วไหน
แล้วใครไอ้ตัว
มึงร้านหญิงร้านหญิง
ไว้แล้วพี่คิดตันหาผัวคนใต้
เหี้ยจริง บอก มึงแบกแอบเสี่ยวอยู่นะทำเป็นเล่น ก็ได้อยู่
เกือบติ้ว
ไหนอ่ะ
เกือบตริว
ตามเขาไปล่ะ
โอ้ยจะเล่นร้าน กูไม่ได้กากๆเนาะ ผู้ชายมันต้องลิกลิกมาหากูสิ โธ่ ทำเป็นเล่น
มึงอันนี้มันไม่ใช่ร้านหญิงเหรอ
แต่มันเห็นมันมาทำไม มึง
ดีไปถามดิ
ไม่อยากถามเขาเป็นรุ่นใหญ่อุ้ยกูถามเองกูถาม
ถามดิ register ไป
ไอพี่แบมมันแปลกวันนี้แม่งรันทั้งวันปกติมันไม่รัน
ไปแล้ว
ครับว่าไงครับ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
งานร้านครับงานร้าน
ไม่มีร้านหญิง
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
โทษครับโทษครับโทษครับ
เปล่าครับไม่
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรอ่ะ
บัตเตอร์ครับบัตเตอร์ครับ
ด็อกเตอร์เหรอ
บัตครับบัตเตอร์ครับ
อ๋อบัตเตอร์
มีแฟนยังอ่ะ
มีแล้วครับมีแล้วครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
แหมเสียงเปลี่ยนเลยนะ
เสียงที่เปลี่ยน
ที่หลังอ่ะถามเขาก่อนว่ามีหรือยังจะได้ไม่ต้อง
กูจะมาบอก
พี่เกลมัว
หญิง
พี่เกลเร็ว
เข้าใจไหม
เกลเกลมารับเกล
แล้วเขารีบขอโทษกูเกินกูก็เลย
เร็วๆมารับ
รีบขอโทษกูทำไมวะ
ไหนถามพี่จินนี้
กูเกลียดมันให้มันแทกโอ้ยรำคาญบอกมันดิ
แลนข่าวแลนข่าว
บอกมันรำคาญให้มันมาเอง
มาเองไม่ได้เหรอ
ฉันอยู่พาวหมดเลย
พูดใจมันรำคาญ สะบดด้วยไปรับมันแล้วสะบดรำคาญว่ะพูดนี้
แลนขาวใช่ไหม
ใช่ใช่แลนขาว
แลนขาวไม่อยู่ไหนวะ ไปทำอะไรแลนขาวเหรอไปซักไกแช
ฉันตอมอตรง
มีใครมี
นี้
XP ขายหนูไหมอะหนูขาด XP ตีปูได้ทีหนึ่ง อ๋อนี่ไงมีคน
เกลพูด เกล